Hyundai Elantra N ค่าตัว สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองร้อยแปดสิบ แรงม้า เขาบอกว่าคันนี้แรงกว่า Type R ด้วยเขาบอกว่าเกิดที่นำยางแต่จูนเนี่ยนะครับที่สนามนูเบิร์กริงแจอยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อยแล้วนะครับ พาไปดูต่อ เห็นไหมว่าแผงประตูก็จะดีไซน์แบบนี้เลย ก้านล้อจะเป็นดำด้าน คุณดูมุมมองด้านข้าง เป็น bucket seat เจาะรู ระบายอากาศฝั่งจมูกข้างไฟฟ้า มือจับจะแดชบอร์ดจะดีไซน์มาเพื่อสอดรับกับผู้ขับขี่พิเศษ เอ็น จี เอส เอ็น จี เอส นี่คือ นี่เครื่องเสียงเป็น dual clutch คลัตช์เปียกด้วยนะฮะแล้วก็เวลาขับเนี่ยเขานี่คือ cockpit นะครับเวลามานั่งในตำแหน่งผู้ขับผู้สปอร์ตดีนะ Daily Use ได้แรงด้วย เบาะหลังเนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัว performance นะครับแต่เขาบอกว่าดีไซน์มาให้นะครับที่เบาะตอนหน้าเนี่ยเซ็ตนั่งใช้งานจริง เฮ้ยนั่งได้เลยซินสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบพละกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับศูนย์ถึงร้อยคันนี้เคลมมา ห้าจุดสาม วิเท่านั้นเอง top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธฮุนไดที่งาน Motor Expo นะผู้ชม เรียกได้ว่าเขาเปิด section ใหม่ของ Hyundai เลยนะครับ Hyundai Mobility มาเปิดทำตลาดอย่างเป็นทางการหลากหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Hyundai Santa Fe นะครับหนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Hyundai Ioniq ไฟว์ รถไฟฟ้านะครับที่หลายคนชื่นชอบกัน ผมไปเกาหลีมานะฮะ Ioniq ไฟว์ เยอะมากๆนะ ได้รับความนิยมทั้งเรื่องดีไซน์ทั้งเรื่องของ performance การขับขี่ ก็มาเปิดราคาเรียบร้อยแล้ว มาชมคันจริงกันได้นะครับ รวมไปถึงรุ่นอื่นๆ Stargazer นะฮะหรือจะเป็น Staria มีมาครบเลย บูธใหญ่มากๆ อีกหนึ่ง section หนึ่งนะครับเขาจะมีในกลุ่มรถ N N คืออะไรเล่าให้ฟังก่อน N ก็คือเป็น section performance ของ Hyundai เขาอย่าง Mercedes-Benz ก็เป็น เอ เอ็ม จี ใช่ไหมอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เป็น M อันเนี้ย Hyundai คือ N N คือนำยางนะครับเป็นจังหวัดของเกาหลีแล้วเขาบอกว่ามันเป็น N สองที่ N นำยางและ N Nürburgring ด้วยก็เอาเป็นว่าคันนี้เป็นเขาเรียกว่ารถที่ดีไซน์มาเพื่อความเป็น performance คือ Elantra N ราคาค่าตัว สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ สี่ สูบ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า สามร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตรนะครับเขาบอกว่าคันนี้แรงกว่า Type R ด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพามาเจาะลึกคันจริงกันดูซิว่า Hyundai Elantra N คันนี้ ภายนอกภายในเป็นไง การนั่งโดยสารเป็นไง แล้วก็สเปคเบื้องต้นเป็นอย่างไร ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของ Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้รอยเซนโซกาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปดูรีวิวรอบคัน Hyundai Elantra N ค่าตัว สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้กันเลยครับ คลิปก่อนหน้าเราพาทัวร์บูธฮุนไดกันไปแล้วนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาเจาะลึกคันนี้เลยคุณผู้ชมตัว Hyundai Elantra N นะครับ Performance จ๋าๆเลย เพราะคันนี้เขาเกิดมาเพื่อฟัดกับตัว Civic Type R นะครับ จริงๆ ซี ซี เครื่องจริง ๆ ระบบขับเคลื่อนเนี่ยมาในรูปแบบเดียวกัน ขับเคลื่อนล้อคู่หน้าไม่ได้เป็นขับ สี่ นะ แล้วเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเทอร์โบที่ชาร์จพละกำลังได้สูงสุดคือ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้า แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเป็น standard เขาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าจูนมาเพื่อเป็นรถ performance จ๋าๆเลย Elantra N เรื่องของวิศวกรเรื่องของการ setting เนี่ยเขาบอกว่าจี๊ดมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราพามาเจาะลึกทั้งภายนอกภายในดูซิว่า Elantra N คันนี้นะครับ วัสดุ Material รวมไปถึงสเปคต่างๆ น่าสนใจขนาดไหนนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องความเป็นมาก่อน ความว่า Elantra เนี่ย segment ของเขามันอยู่ Honda Civic อยู่ในระดับ Mazda สาม อยู่แล้วนะครับ แต่พอเขายกมาเป็นตัว performance ความ wide body การตกแต่งเขาจะมาแบบนี้เลย คือคันนี้ไม่ได้แต่งพิเศษนะ ถ้าเกิดคุณซื้อนะครับในราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย คุณได้แบบนี้เลย เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ตกแต่งเป็นสีดำ แล้วก็จะมีtrim สีแดงรอบนะฮะ รวมไปถึงตัว caliper brake N สีแดง ล้อสีดำด้านนะครับ ก็ความเป็น Elantra รุ่นใหม่เนี่ยเหลี่ยมสันเขาเยอะอยู่แล้ว พอผนวกกับแบบเนี้ยโคตรดุเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกัน แล้วก็บอกเลยว่ากุญแจอยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อยแล้วนะครับ พาไปดูต่อนะครับ กุญแจทำอะไรได้บ้างสำหรับตัว Elantra N นะครับ ล็อกรถ ปลดล็อก กดสตาร์ทได้ กุญแจเป็นแบบนี้นี่ลีลีแบบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆเขามีคำว่า N อยู่นะ เออ แต่เนี่ยเขาเขาติดสติกเกอร์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปเปิดจอไปลองเล่นต่างๆ นานาดู ลองล็อกรถดูนะ นี่ ดูไฟเลี้ยวเขานะครับ แล้วก็ปลดล็อก นี่ ดูการทำงานของไฟเขานะครับ นี่คือ daytime running light นี่ ไฟหน้าเขาจะเป็นตัว projector แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้คือ daylight ผสมกับตัวไฟเลี้ยว ซึ่งโคมก็จะเล็กๆ นิดนึงแต่ความสว่างจัดเต็มนะ รวมไปถึงตัว Daylight เนี่ยเขาจะสอดคล้องกับตัวกันชนด้านหน้ากระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมปัดด้านๆนิดหนึ่ง ตรงนี้จะเป็น gloss black badge N นะครับ Elantra N นั่นเอง แล้วก็โลโก้ฮุนไดเนี่ยจะเป็นสีดำด้านๆนะครับ ด้านล่างจะเป็นสี gloss black ทั้งหมดจะเป็นสอง layer มีเซ็นเซอร์มาให้มีจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็ชายสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยจะ trim นะครับเป็นสีแดงแบบนี้ จริง ๆ ต่างประเทศก็มีสีขาว trim แดง สีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีเทาด้วยแต่ที่ไทยเนี่ยทำตลาดด้วยสีขายของเขาเลยเป็นสีฟ้า นะครับด้านล่างตรงนี้ grille นะครับก็จะเป็นช่องเจาะจริง ซึ่ง flow อากาศไปออกโป่งโป่งซุ้มล้อด้านข้าง แล้วตรงนี้เป็น gloss black ด้านหน้าจริงๆเขาจะตีบๆนิดนึง เพื่อช่วยเรื่องหลักสัมประสิทธิ์นะฮะแรงเสียดทานหลัก aerodynamic ให้มันดีนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยคุณดูเหลี่ยมสัน ฮุนไดนะครับยุคใหม่ๆ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์มาดีมากจะมีสีเส้นแบบนี้นะครับซึ่งชัดมากนะเวลาแดดลงมา เอาเป็นว่าด้านหน้าดุแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับมากันต่อในส่วนของล้อ อย่างแรกเลยที่เราสังเกตได้นะครับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงเขียน N แบบนี้ ซึ่งจานเบรกขนาดใหญ่รองรับแรงม้าขนาด สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ ส่วนยางติดให้จากโรงงานแน่นอนรถ Performance Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส เลยนะครับ เป็นยางซีรีส์ตัวโหดเลย แล้วก็สเปคยางเขา สองสี่ห้า สามห้า แซด อาร์ สิบเก้า ก้าน ล้อจะเป็นดำด้านนะครับ ตรงนี้เขียน N แล้วก็คาลิปเปอร์เบรกแบบนี้เลยนะครับ สีแดงเท่มาเลย ช่วงล่างก็จะปรับ เขาบอกว่าเป็นรถ sport car performance car ที่สามารถ daily use ได้ด้วย เพราะว่าโหมดสปอร์ตเขาก็จะดุดันขึ้นมา พอเป็นโหมด normal ก็จะเขาเรียกว่าใช้งาน daily use ได้อะนะครับ consumption ก็ไม่ดุด้วย เขาบอกว่าประมาณ สิบนะสองเลข สอง ตัวได้ถ้าเกิดขับแบบปกติปลดล็อกรถ ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสี gloss black นะครับ มีไฟเลี้ยว และตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะฮะ แล้วก็ขอบหน้าต่างจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ หลังคามีตัวซันรูฟมาให้นะฮะ รวมไปถึงมือจับเปิดประตูเป็น keyless นะครับ พกกุญแจไว้ที่ตัวเปิดประตูตรงนี้ได้เลยนี่ แล้วก็สามารถล็อกรถปลดล็อกได้ กรอบกระจกนะครับ ก็จะเป็นทรงยาวแล้วก็จะมีตัว blind spot มาให้ เส้นสายของ Elantra เนี่ยนะครับรุ่นใหม่เนี่ยคุณสังเกตไหมว่าแผงประตูก็จะดีไซน์แบบนี้เลย มีตีบมีเขาเรียกว่าสัดส่วนที่ค่อนข้างมีเหลี่ยมสันจัดชัดเจนนะครับ ชายประตูด้านล่างนี่มีคำว่า N ด้วย สีแดงสดนะครับ เสริมเข้ามาให้รถเนี่ยมันดูเต็มมากขึ้นนี่ด้านข้างประมาณนี้ จริงๆ คันนี้เป็นตัว สี่ ประตูนะ กรอบตรงนี้จะเป็น gloss black เช่นเดียวกันนะครับ เสาอากาศ shark fin คุณผู้ชมนี่เสาอากาศ shark fin สีดำเงา แล้วก็กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้านะ ตรงนี้ก็จะเป็น gloss black อีกอย่างหนึ่งความเป็น Elantra N เนี่ยเขาจะใส่ตัวสปอยเลอร์สีดำมาให้ แล้วก็เส้นสายจากประตูเนี่ยเห็นปะมาทรงแบบนี้เลย คือเหลี่ยมสันชัดเจน แล้วก็ตัว แอล อี ดี Light Guiding เนี่ยเป็นบาร์ยาวแบบนี้ เดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดูนะครับว่าเวลาไฟหน้าเขาทำงานแล้วตัว Light Guiding ทำงานอย่างไรนะครับ ตรงนี้เป็น gloss black นี่เหลี่ยมยันสปอยเลอร์เลยเนี่ยนะครับรวมไปถึงโลโก้ฮุนไดสีดำด้าน ตรงนี้เป็นกล้องหลัง แล้วก็trunk หลังเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ถ้าเกิดคุณอยากใช้แบบ daily use คุณเปิดขึ้นมา ก็สามารถวางของได้นะ เป็นรถ performance ที่คุณยัง daily use ได้เนี่ยวางของได้กว้างเลยวางกระเป๋าเดินทางได้ มีหลุมใส่ยางอะไหล่มาให้ แล้วก็ความที่เขาเป็นรถสปอร์ตนะครับเขาจะมีบาร์ติดมาให้แบบนี้เลย แต่ยังสามารถพับเบาะได้ปกตินะ ยังมีสวิตช์พับเบาะอยู่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องวางของแบบสอดเข้าไปนิดนึงนะครับก็ถือว่ายังมีความอเนกประสงค์อยู่นะ เออ ชัดเจนมาก ชัดเจนมากนะครับ นี่ ไฟท้ายตรงนี้นะฮะจะเป็น สาม มิติ คล้ายๆนี่ไหม Stargazer ไหมเป็นแบบ T อย่างนี้แล้วก็เชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็เป็น กรอบ trim สี gloss black นะครับ อันนี้โลโก้ N รวมไปถึงด้านหลังเขียน Elantra เป็นสีดำด้านนะครับ ตรงนี้บาร์ยาวต่อกัน แล้วก็ด้านท้ายตรงๆ นี่ เท่นะทรงมาดีเลย ด้านล่างตั้งแต่ กันชนตรงนี้ลงไปจะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็คลุมมานะ จะมีความ wide body มากกว่าตัว Elantra นิดนึง ปลายท่อซ้ายขวาออกจริงและสามารถเปลี่ยนเสียงได้นะครับ ตามโหมดการขับขี่เขาบอกว่าคันนี้มี popcorn sound ด้วยคือป๊อปคอร์นหมายความว่าเวลาเราเร่ง แล้วเรายกคันเร่งนะครับ เวลาเขา backfire มันจะป้อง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 ปังด้วย ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าดัง ดังกับ Type R เอฟ แอล ห้า เพราะ Type R เอฟ แอล ห้า เนี่ยเขาจูนมาให้มันเบาลงนะครับ แล้วก็ diffuser เนี่ยชัดเจนมากคุณดูนี่ diffuser นะครับ ตรงนี้คือไฟถอยหลังนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อ่ะโดยรวมผมมองว่าคันเนี้ย สปอร์ตแล้วก็ทรงมาดีมากนะครับ คือถ้าเกิดคุณอยากได้รถยนต์ที่เป็นสาย performance เหมือน Civic Type R แต่อาจจะจำเจในความเป็น Civic ใช่ไหมคันเนี่ยเขาบอกว่าเกิดมาเพื่อเป็นคู่ชนกับ Civic Type R เลย คุณดูมุมมองด้านข้าง คุณดูเหลี่ยมสันเนี่ย เส้นชัดมากแล้วรถเนี่ยเขาจะเตี้ยๆนิดนึงนะครับ ทีนี้เราไปดูภายในกันต่อดีกว่า พวงมาลัยขวานะครับ เข้าไปดูในรถกันหน่อยนี่ เปิดประตูออกมานี่ ก็เป็นรถซีดานปกติทั่วไปแต่เขาตกแต่งสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ แผงประตู ตีออกมาเพื่อมันเพื่อรับกับตัวแดชบอร์ดนะครับ ตรงนี้เป็นตัวลำโพง tweeter เบาะนั่งมี memory มาให้ สองตำแหน่ง มีเซตตรงนี้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็นงานหนัง stitching สีฟ้า ทั้งหมดจะเดินได้ด้วยตะเข็บฟ้า แล้วก็ที่เท้าแขนเป็น กึ่งนุ่มนะครับ กระจกลงไฟฟ้าสี่บาน ที่ล็อกรถที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า มือจับจะทำเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ทั้งอย่างครบหมดเลยตรงนี้เป็นลำโพงของ Bose ด้วย เกรดดีมาเลยนะครับอ่ะส่วนเบาะนั่งเป็น bucket seat นะครับ เขียน N แบบนี้เลยก็คือนำยางเป็น bucket seat เจาะรูระบายอากาศได้แล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับมี side airbag ตรงนี้จะเป็นหนังกลับ แล้วก็จะผสมกับตัวหนังปกตินะครับเบาะนั่งเนี่ยปรับไฟฟ้านะนี่ ขึ้นลงเข้าออกมีดันหลัง แล้วก็ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่ง ที่เปิดฝากระโปรง ฝั่งตรงนี้ที่ติดตั้งกล่องฟิวส์นะครับตรงนี้คือตัว traction control อันนี้คือองศาของไฟหน้านะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นทรง N สามก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัด แต่จะมีฟังก์ชันพิเศษ เอ็น จี เอส เอ็น จี เอส นี่คือ boost แรงม้าขึ้นมา คันนี้นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดกดปุ่มนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ในระยะเวลา ยี่สิบ วิเนี่ย แรงม้าจะดีดขึ้นมาประมาณ สิบ ตัว แล้วก็แรงบิดขึ้นด้วยนะ รวมไปถึงถ้าเกิดอยากได้ความชัดเจนเนี่ย คุณขับที่รอบประมาณแบบ สองพัน สามพัน รอบต่อนาทีเนี่ย คุณกดขึ้นมารอบจะดีดเลย เพื่อให้เราเร่งแซงนะครับ ใช้ได้ประมาณ ยี่สิบ วิ หลังจากนั้นเขาจะต้อง cool down ประมาณ สี่สิบ วินาที แดชบอร์ดจะดีไซน์มาเพื่อสอดรับกับผู้ขับขี่ เขาจะเอียงมาแบบนี้แล้วก็หน้าจอเป็นดิจิตอล จอกลางเป็นดิจิตอล เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกัน เป็นรถซีดานปกติที่ทรงมาดี และคุณสามารถขับแบบ performance ได้ ลองปิดประตู นี่ ผมไม่สตาร์ทนะ เดี๋ยวเขาโดนปรับ นี่เวลา ปิดประตูมานะครับ ก็จะมีเหมือนคลื่นหัวใจออกมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดปุ่มเปิดระบบไฟในรถนิดนึง นี่ดูนะ จอดิจิตอลอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของฮุนไดเขาแหละนะครับ มาตรวงมาตรวัดแบบนี้ ส่วนจอกลางเป็นดิจิตอลนะครับ เป็น touch screen ที่รองรับ Apple CarPlay ได้ แล้วก็จะมี Driver Setting มานะครับใน confirm ต่างๆ นานาครบ แดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นสอง layer ด้านบนนะครับจะเป็น พลาสติกแข็งตรงนี้จะเป็นอีก layer หนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบเขาจะมี trim ที่เป็นสีฟ้านะครับ มีช่องแอร์ ด้านข้างซ้ายขวา ไฟฉุกเฉินนะครับ รวมไปถึงด้านล่างถัดลงมา นี่เครื่องเสียง เป็น ambient ที่เราเปิดได้นะครับ แล้วก็ปิด โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟฉุกเฉิน ช่องแอร์ ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของระบบ Entertainment ตรงนี้คือปุ่ม Push Start ถัดลงมาด้านล่างนะครับ แอร์เป็นแยกโซนซ้ายขวา แล้วก็พื้นฐานเนี่ยจะเป็นฟอนต์สีฟ้าเป็นหลักนะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยเลือกได้ว่าจะเอาลมเย็น หรือจะเอาเป็นเบาะ warm กดได้หมดเลย ระบบหมุนเวียนอากาศ แล้วก็เนี่ยแอร์ ก็จะถ้าเกิดใครใช้ฮุนไดอยู่ก็จะคุ้นชินกันแบบนี้นะครับ เรื่องของระบบปรับอากาศนะครับแดชบอร์ดเนี่ยสำหรับผู้ขับเนี่ยเขาจะเว้าให้ แต่ผู้นั่งตอนหน้าจะมีที่จับมาให้ ด้านล่างก็จะมี ยู เอส บี Type C หนึ่ง Type A หนึ่ง แล้วก็ Power Outlet แล้วก็และตรงนี้จะเป็นตัว Wireless Charge นะครับ วางให้ตรงนี้เลย ส่วนเกียร์อันนี้เป็นเกียร์ Dual Clutch แปด Speed เป็น Dual Clutch คลัตช์เปียกด้วยนะฮะ แล้วก็เวลาขับเนี่ยเขาบอกว่าเขา setting อัตราทดมาเนียนมากๆนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสไปลองขับให้ดู คันเกียร์เป็น N ตรงนี้นะครับก็จะมี driving mode driving mode มีอะไรมั่ง มี Eco Normal Sport นะอันนี้ยังไม่รวมตัว เอ็น จี เอส นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ parking sensor อันนี้คืออะไร กล้องมองหลัง นะครับ คุณภาพประมาณนี้ก็จะมี ambient นะฮะ เป็นเสียงแบบเล่นกีตาร์ คันเกียร์ทรงดีมากนะครับ เบรกมือยังเป็นปกติอยู่นะ ตามสไตล์รถ performance นะครับ ที่วางแก้ว สอง ตำแหน่ง ที่เท้าแขนเปิดออกมานะครับ ก็จะมีตัว box เก็บของ นะครับ อ่ะ พวงมาลัยกันหน่อย พวงมาลัย สาม ก้านทรงสปอร์ตนะครับ ที่ดีไซน์มาแบบนี้ มี paddle shift มาให้นะครับ แล้วก็คุณสามารถ shift เกียร์ตรงนี้ พอดีมือเลยนะครับ มี เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือระบบช่วยเหลือการขับขี่ มี lane keeping มีระบบต่างๆ ครบนะครับ ปุ่ม N ก็จะเป็น setting เอ็น จี เอส อย่างที่บอกนะ เพิ่มแรงม้า boost ขึ้นมา ตรงนี้เขียน N พวงมาลัย N นี่คือ cockpit ของ Cokey P นะครับ เวลามานั่งในตำแหน่งผู้ขับ Hyundai Elantra N เท่มาก กระจกด้านบนตัดแสงออโต้ ไฟส่องสว่างภายในเป็นแบบนี้นะครับ ที่บังแดด มีกระจก มีไฟ มีที่เก็บการ์ดนะครับ คนขับมีกระจก มีไฟ มีที่เก็บการ์ด ซันรูฟเปิดปิดได้ นี่นี่คือมุมมอง Cokey P ใน Hyundai Elantra N ผู้สปอร์ตดีนะ Daily Use ได้แรงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อดีกว่า แต่เนี่ยเซตให้มันนั่งใช้งานจริงปกติก่อน เราจะได้รู้ว่าเบาะโดยสารตอนหลังเป็นไง Position Cockpit ดีมากนะ เอาจริงคือดู เนี่ย ผมนั่งเซตแบบนี้นะ เดี๋ยวผมลง ลงไปดูเบาะโดยสารตอนหลัง ดูซิว่าพอเรานั่งเซตใช้งานจริงแบบนี้แล้ว ห้องโดยสารตอนหลังเป็นไง ห้องโดยสารตอนหลัง เปิดออกมา แผงประตูนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูป แล้วก็มือจับเป็นสีดำด้านนะครับ กระจกลงสุดไหม กระจกลงไม่สุดนะเหลือนิดนึงนะฮะแล้วก็เปิดปิดเป็นไฟฟ้า เบาะหลังเนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัว performance นะครับแต่เขาบอกว่าดีไซน์มาให้มันนั่งใช้งานจริงได้ด้วย มีมี ISOFIX ติดตั้งคาร์ซีทได้นะแต่ที่เท้าแขนหลังไม่มีนะ พื้นเนี่ยจะบุ๋มลงไป มีช่องแอร์สองตำแหน่งมี ยู เอส บี Type C สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็องศาประตูเปิดประมาณนี้ นี่คือเบาะโดยสารตอนหลังนะครับ ที่เบาะตอนหน้าเนี่ยเซ็ตนั่งใช้งานจริง cockpit ดีไซน์มาประมาณนี้เลย โอ้โห ทรงมาดีว่ะ คูสปอร์ตเร้าใจนะครับ มีแอร์สองตำแหน่ง มี ยู เอส บี Type C สองตำแหน่ง แล้วก็พื้นเนี่ยเหลือใช้ได้นะ นี่คือ legroom ที่เหลือ นี่คือ headroom ที่เหลือ เฮ้ย นั่งได้เลยนะครับ ถือว่านั่งสบายเลย แล้วก็มิติ sizing ผมถือว่ากำลังดีเลย เออกระจกหลังก็ใหญ่ใช้ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงเรื่องขุมพลังกันต่อนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไง โดยรวมแล้วแรงแล้วนั่งใช้งานได้จริงด้วยนะครับไปลงข้างล่างกัน อยากรู้ไงไฟหน้าไฟเลี้ยวเขาทำงานยังไง ฝาครอบกระจกมองข้างทำงานไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ ไฟหน้านี่คุณดูดินะฮะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ส่วนไฟท้ายเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ย มันจะเท่มากคุณผู้ชม ดูนี่ นี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับ ส่วน แอล อี ดี Light Guiding เนี่ยเป็นบาร์ยาว จะเป็นบาร์ยาวต่อกันนะ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสว่างมาก เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ ขุมพลังที่เป็นพระเอกของ Elantra N นะครับ เป็นเครื่องเบนซินสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ พละกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบถึง หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดเนี่ย สามร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตรที่ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที เกียร์เป็นอัตโนมัติ N นะครับ แบบคลัตช์เปียกนะ แปด speed dual clutch นั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้ขับเคลื่อนล้อคู่หน้านะครับศูนย์ถึงร้อยคันนี้เคลมมา ห้าจุดสาม วิเท่านั้นเอง top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย อันนี้ศูนย์ถึงร้อยเคลมมาแรงกว่า Type R นะ เป็นคู่ฟัดเลย แล้วก็แรงกว่าด้วย แต่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราเอาไปลองขับให้ดูอีกทีนึง เอาเป็นว่าจี๊ดจ๊าดมาก ๆ เลยนะครับ ถือว่าห้องเครื่องเป็นแบบนี้ ฝาปิดเขียน N Turbo แบบนี้เลย หลักๆ โดยรวมประมาณนี้เลย นี่คือทั้งหมดของ Hyundai Elantra N นะครับ ราคาค่าตัว สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาชมกันจริงได้ที่งาน Motor Expo นะครับ ที่บูธ Hyundai ดีมากนะ ใครอยากได้รถ Performance ในราคางบแบบ สาม ล้านแบบนี้นะครับ มาดูคันจริงที่บูธนะฮะ แล้วก็จองกันได้เลย น่าสนใจไม่น้อย ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ